ณ ยามรุ่งอรุณ แสงทองแห่งวันใหม่ส่องผ่านหมอกบาง ป่าหิมพานต์งดงามราวสวรรค์ เสียงนกร้องก้องกังวานประสานกับเสียงลำธารใสที่ไหลรินชั่วนิรันดร์ กลางสายน้ำใสสะท้อนแสงทอง นางมโนราห์และหมู่กินรีร่ายรำอย่างอิสระ ดั่งดอกไม้ต้องลม ไม่มีสิ่งใดบนโลกมนุษย์จะเทียบความงามได้ แต่ในเงาไม้เงียบสงัด มีสายตาหนึ่งจับจ้องจากพุ่มไม้ พรานบุญผู้มากเล่ห์กำลังเพ่งมองด้วยความโลภและความอยากได้ในสิ่งต้องห้าม บ่วงทองแห่งเวทมนตร์ถูกขว้างออกจากมือนายพราน เสียงลมแหวกน่านฟ้า นางมโนราห์พยายามกางปีกบินหนี แต่บ่วงวิเศษได้พันธนาการเธอไว้อย่างแน่นหนา เมื่อถูกพามายังวังหลวง ท่ามกลางความอลังการของราชสำนัก เจ้าชายพระสุธนทอดพระเนตรนางครั้งแรก ดวงเนตรทั้งคู่ประสานกันราวโชคชะตาได้ขีดไว้แล้ว วันเวลาผ่านไป หัวใจทั้งสองเริ่มเชื่อมโยงกัน แม้ต่างเผ่าพันธุ์ แต่ความอบอุ่นในดวงตานั้นกลับสื่อถึงความว่ารักโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ย แต่ความสุขมักอยู่ได้ไม่นาน ขุนนางผู้ริษยาเริ่มกระซิบคำลวง วาดภาพให้นางเป็นตัวร้ายต่อหน้าพระพักตร์กษัตริย์ ทั้งที่หัวใจนางบริสุทธิ์ดั่งสายน้ำ กษัตริย์ผู้หลงเชื่อคำลวงขุนนางผู้ริษยานั้นจึงได้จัดตั้งพิธีบูชา ก่อนถูกประหาร นางมโนราห์ร่ายรำอำลาเป็นครั้งสุดท้าย ปีกสีทองแผ่กว้างสะท้อนแสงตะวัน แล้วพลันร่างนั้นก็เปลี่ยนเป็นนกฟีนิกซ์ทองโบยบินสู่เวหา ด้วยรักแท้ที่ไม่ยอมพ่าย พระสุธนออกเดินทางข้ามภูผา ผ่านป่าเวทและลำน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อพบหญิงที่รักอีกครั้ง แม้ต้องแลกด้วยชีวิตก็มิหวั่น ได้ความช่วยเหลือจากพระอินทร์ พระสุธนและนางมโนราห์ก็ได้กลับมาครองรักกันอย่างมีความสุข